หนึ่งสองสามเพ
เบิ่งกล้องพู
ถ่ายถ่ายเปลี่ยนมุมน้ำล่ะ
ยิ้ม
บัง
แต่กล้องมืออาชีพได้
อ่ะยิ้ม
หรือล่ะ
ยิ้มใส่กล้องนี่
นี่
บังน้องจอย
มังน้องใส่อีอันนี้ นี่นี่
นี่
สิจัดให้นี่
เอาอีกเอาอีก
ถ่ายสวยอยู่ว่ะตากล้องมืออาชีพเบิ่งเด้อ
โอ้งาม
เฮ้ยมานี่
มืออาชีพนี่
มันมาคือว่าไฟสว่าง
เดี๋ยวเบิ่งอยู่เนาะ
มันเป็นย้อนแสงดิ
อ่ะยิ้มใส่กล้อง
มาเจ็ดแล้วบะ
เฟรม หนึ่ง
ต้องมาถ่ายมุมนี้
ได้วิวอยู่บะ
สองสาม
แสงสีง่ายมาจากลอกมือ ระวังมือลูก
อะกอดคอกันสิ
ตกระวัง
อะกอดน้องหน่อยสิ
เขาลงคนเห็นไหม
กล้องมักเสียง
อะกอดน้องหน่อยสิพี่น่ะ เออ อย่างนั้นแหละอ่ะอ่ะหันหน้ามาหาแม่แล้ว
บ่ต้องซีเรียส
หนึ่งหันหน้ามาหาแม่หนึ่งสองสาม
แต่ก็ ถ่ายกี่ไรสำได้ก็บ่ต้องซีเรียส
เออ นั่นแหละ
จุ่มมันใจตัวเองเข้าไป
คืออะไร
นี่นี่อย่าย่างไปลูกมันจะตก
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
ไอโชละ
ใช่
ไปถ่ายไหมถ่ายไดโนเสาร์ไหม
มันบ่ไปดึงแขนอะไรก็บ่ไป
เป็นยาน
เธอก็หันมาทางนี้สิ เธอหันไปทางแม่โน่น
ตกตกตกอย่าย่างไป
เอาอุตส่าห์ลงคนเห็นไหม
เอา
ไม่เอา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 
เจ้าหาม
ไม่เอา
ไม่
ไม่ต้องไป
มาอยู่กับแม่นี่
โอ้ อันนี้แสง
มันจะตก
มันถ่ายจนได้ผ่าน